I like this game very much.
Yeah, me too.
เดี๋ยว รอก่อนมีคนจะเข้ามาอีกอ้าแพต้าโอ้แพต้าเอาไม่นะมันไม่อยู่อ้าวมีคนเข้ามาแล้ว
ดิบดีดาดีดีโดโดดีบาดีโดดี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 โด
เอ้า อ้าวไม่กดรับยศหน่อยเหรอ นั่นแหละมันเหลือแค่เนี้ยพอดีว่าอีกคนนึงเขาก็ไปแล้ว
เอา
เออฮะเดี๋ยวนะไอ้หมดเนี่ยมันมีเอ่อมันมียศอะไรเอ้ยช่วยยศอะไรอะบทบาท ไม่มีโลอะไร
ชาวบ้าน
role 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 มี
ใช่ไหม
role อยู่สาม
มีชาวบ้านแวมไพร์แค่นั้น
role นะ หมวดนี้จะมี role หนึ่งก็คือเป็นแวมไพร์ก็คือฆ่าชาวบ้านแล้วก็สามารถไปกัดหาค่ารับใช้ได้ role ที่สองเป็นค่ารับใช้ก็คือ
อ๋อค่ารับใช้เออรวมเป็นสามใช่รวมเป็นสาม ชาวบ้านแวมไพร์ค่ารับใช้
แล้วก็ชาวบ้าน
<gasps> เออ โอเค I like this game very much.
เฮ้ย อย่าเชียวนะ
Damn, son.
เชี่ย
งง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 ง
เอ๊ะไหนฉันหลุด
เฮ้ยคนเยอะนะ
ทำไมคนเยอะจังเลย
ทำไม เอาเว้ยอย่า
ทำ quest อะไรอ่ะ
ไอ้ปัดอันเนี้ยปัดกรอบรูปอะ
อ่าหลุดหนึ่งคน
ให้กูเป็นไว้ทุกคน
เอา จ้ะ
อืม
จัดไป
นะ
จัดให้ดั่งใจหวัง
เดี๋ยว
ลาก่อน
ปารังเฮโย
ฮะ
รักนะครับ
君の虜になってしまえばきっと。
เฮ้ย กูทีมมึงหรอก
<laughs>
ทีมไม่ได้เลยวะแย่จัง
I like this game.
เลย
อาหารเย็นคือเฮียอะไรกัน
อาหารเย็นก็คือกระดิ่งอะไรก็คือเหมือน report อะให้มาประชุม
แล้วใครกดอ่ะ
ไม่ใช่ผม
ก็นั่นแหละถึงได้งงไง
บางทีอาจจะเป็นแบบนับ
ว่ากำลังเออ
cooldown เวลาก็ได้
ต่อสาย เอ็กต่อสายไปวีเลย
อ๋อเป็น auto เป็น auto เป็น auto ไม่ค่อยหนุกฮะหมวดนี้
แปลก
อืมไม่ชินแหละเลยไม่
อะไรอ่ะ
เอาไม่ทำไมเราชนะ
ฮะออม ก็เขาเราทำเฟซแล้วเขาไม่ได้กลับสักทีเงี้ยเหรอ
คือชอบเกมนี้จริงๆเลยแต่เป็นหัวห้องเฉยเลยฮัลโหล โอ้โหไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะทำไงเฟเชียลทำไงวะอ๋อถูถูหาอะไรนิ้วมือ
โอ้โหก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่หว่า อยู่ไหนวะ อ๋ออุ้ย อู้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 ใช่ละ
โยปิม
เฮ้ยมีมีมีไม่นะอย่ากัดฉันอย่ากัดฉันอย่า
คนเยอะนะคนเยอะนะ
สีฟ้าน่ากลัวมากเลย เอ้ยเห็นสีฟ้าแวบๆนะทำอะไรผิดไปหรือเปล่า
ฮะ
ฮัลโหล
Hey yo what the fuck
ฮะ
แต่
เกิดอะไรขึ้น
คิดว่าคนที่ไม่ได้อยู่กับเราอ่ะ นายคิดว่าไงอ่ะมีหนึ่ง
ไม่ทราบได้
ไหนบอกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ไงค่ารับใช้
ไม่รู้ดิก็เปลี่ยนเป็นค่าค่ารับใช้ไงเฮียเห็นไมบูตอนแรกแบบเอ้ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ยังไงกันเอาจริงนะวิ่งตัดหน้าค่ารับใช้มามันน่าจะมี
ทำไมค่า สแกนมันตาย
cooldown สักแป๊บหนึ่งอะก่อนที่แบบจะจะตื่นขึ้นมาใหม่อะ
อ๋อ
โอ้โห เย็ดแม่
เอ๊ะ
X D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 .
นี่มันอะไรกันทำไมมันช่างสนุกกันอย่างนี้
หรอหรอ
อันนี้ก็สนุกดีนะ
What the fuck this game What the fuck happened
สนุกดี
ไม่ชอบเลยเหรอครับ
เฮ้อ I like this game
มัน สนุกนะ
เฮ้อ
เออเออ
แต่เราเมื่อกี้น่าจะเป็นต้องช่วยกันวิ่งไล่หาคนรอดคนสุดท้าย
ใช่แล้วก็เจอคนหนึ่งแล้วกูก็ ตอนเมื่อกี้เป็นอะไรที่เฮี้ยมากเลยแบบไอ้เฮี้ย
นะคนเข้ามาใหม่คือปิมปิมกินข้าวอยู่
แบบ อยู่ดีเห็นศพเดินไปปุ๊บเจอสีฟ้าอ้าวชิบหายแล้วกูเจอตัวการแล้วเนี่ยกำลังจะเดินกลับมาอ้าวแม่งฟื้นคืนชีพไปจากไหนไม่รู้มาอีกทีเอ้ยอยู่ตรงนี้คนเยอะนะคุณเจอคนเยอะนะ
กดเริ่มสิพ่อหนุ่ม
ก็เราไม่ใช่เราไม่ได้เป็นนี่หว่าทำไงอะ
กดเริ่ม
โอ้โห
เอ่อ ให้ฉันอีกสักตาได้ไหมนาย
ก็ก็ก็พอจะรู้แล้วนะว่าใครกัดอ่ะ
เขาน่าจะรู้แล้วนะก็เพราะเขาไป เขาอยู่กับเขาวิ่งไล่หมดเลยไอ้ตีแดงแดงเลยต้มเนี่ยไอ้แดงเลือด
ฮะ
หมดนั้นไอ้ปังพาย
ฮะ เดี๋ยวยังไม่ได้กัดใครเลยจะมาว่า
ยังไม่ได้กัดใครอะไรเลยกัดไปด้วย
ฮะ ไม่อยู่กับแพทต้าก็จริงแต่ว่า
เมื่อกี้เสียเงินอยู่ขวาล่างคนเดียวเว้ยฉันเฝ้าเขาตั้งแต่แรก
ฮะ
ฉันเฝ้าเขาแต่พอ
อยู่ข้างคนเดียวบ้าเลย
มันได้เลยไม่เจอ
ก็ยืนอยู่ด้วยกันหน้าสีดำยืนอยู่ด้วยกันหน้าสีด
ตาย
ฉลาดอยากจะ
ำอย่า เอาล่ะ
เย่ รอดแล้ว
ไอ้
หวัด
อย่าทำฉันเลยว้าย
อ้าวหวัดดีหนุ่มน้อยหวัดดีหนุ่มน้อย <laughs> Hello boy
แกไม่จะกูใจ
welcome to my world <laughs> อ่าฮะ
อย่า
<laughs>
อย่าทำฉันอย่า
ที่ไม่ฟังจะแดกมึงอะ ไหนวะ
ไม่ยอมฟัง
เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันวิ่งหนีจะหมดเวลาแล้วไม่ใช่
ไม่ยอมฟัง
เอาจริงเว้ยเอาตามที่รู้สึกตอนเล่นเมื่อกี้นะคือโดนกัดแล้วเว้ยแต่ว่ามันจะมีเวลา cooldown แต่เราไม่รู้ไงว่าเราโดนกัดเว้ยเฮียเออเฮ้ยเดี๋ยวก็จะม่องไปเลย
ไม่เมื่อกี้ฉันวิ่งหนีคนแล้วไม่ใช่
ไม่ฉันกัดไปตอนอยู่ตรงประตูอะอยู่ตรงประตูสองอะมันจะไม่ตายทันที
ก็กัดไปแล้วไงแล้วไม่ตายแล้วจู่ๆก็ตายอ่ะ มันก็เลยเชื่อใครไม่ได้เลยเว้ย
แต่เสียงกัดโคตรดังเลย
เกมนี้ห้ามเชื่อใครจริง
I like this game.